วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะและบันเทิงโดยรูปแบบของสาระบันเทิงพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 Quality News Station คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังฟังเพลงคิดถึงเธอ
เพลงคิดถึงเธอนะคะของคุณพ่อนะคะของอาจารย์ณัฐยนตรารักษ์ใช่ไหมคะ
โอ้โห ไพเราะจริงๆ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Art ค่ะ กับโยธกาจุโลบลค่ะ เมื่อสักครู่นะคะที่ได้ฟังและได้ยินไปนะคะ คือบทเพลงคิดถึงเธอโดยอาจารย์ณัฐยนตรลักษณ์ค่ะ และแน่นอนนะคะในวันอังคารนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัย และเป็นเรื่องราวของดนตรีค่ะ มากกว่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนะคะ ครอบครัวยนตรลักษณ์ในเจน2ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกจันและลูกนัท
ค่ะ
ครับ
ตายแล้วนี่หน้าตาน่ารักมากเลยเคยเห็นแบบว่าในซูมนะอยากจะให้แบบคุณผู้ฟังทุกๆคนนะถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นหน้าตาเราเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามายังแฟนเพจนะคะของ QFM ได้นะคะ เราก็จะมีซูมอยู่ วันนี้เนี่ยพี่โยก่อนอื่นเลย อยากจะพูดถึงศาลาสุทธสิริโสภา เขาว่าว่าที่นี่เป็นโรงมหรสพที่เสียงดีระดับต้นของประเทศหนูในฐานะของต้องบอกเจน2ของยนตรลักษณ์ใช่ไหมคะช่วยเล่าให้พี่โยฟังถึงเรื่องราวของศาลาสุทธสิริโสภาหน่อยค่ะ
ก็ศาลาสุทธสิริโสภานะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2012 ปีนี้ก็จะครบ 12 ปีแล้วนะคะความจริงแล้วใกล้แล้วอีกไม่กี่เดือนเองก็จะครบ 12 ปีแล้วที่เราตั้งมาความจริงแล้วก่อตั้งมาเป็นความฝันของคุณพ่ออาจารย์ณัฐ ยนตรรักษ์ตั้งแต่ตั้งนานแล้วค่ะความฝันของเขาเนี่ยคือการที่จะมีหอแสดงของตนเองเพราะว่าเราจัดคอนเสิร์ตบ่อยเราจะได้มีพื้นที่ไม่ใช่สำหรับตัวเองในการแสดงเท่านั้นนะคะแต่ว่าสำหรับศิลปินคนไทยคนอื่นที่จะได้มีโอกาสในการที่จะโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่และแน่นอนว่าด้วยความที่คุณพ่อเป็นศิลปินเองเนี่ยเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองไปแสดงมาเนี่ยเราก็รู้ว่าสิ่งที่ศิลปินหลายๆคนเนี่ยอยากได้หรือสิ่งที่เราต้องการหรือสภาพแวดล้อมที่เราคิดว่าแบบนี้มันดีที่สุดสำหรับเราอ่ะมันน่าจะเป็นอะไรบ้างในสิ่งเหล่านี้เราก็ได้เตรียมไว้ที่ศาลาสุทธสิริโสภาแล้วโดยเฉพาะ number one เลยก็คือว่าระบบเสียงที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อันนี้เราพูดถึงเสียงอะคูสติกนะคะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเสียงอะคูสติกหรือระบบเสียงธรรมชาติของเราเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ดีที่สุดซึ่งคุณพ่อก็โชคดีมากด้วยความที่คุณพ่อจบสถาปัตย์จุฬามานะคะก็เลยได้เอาความรู้สถาปัตย์ก่อนที่จะไปเป็นนักเปียโนนะคะเอามาใช้ซะบ้างสักนิดหน่อยนะคะก็มาสร้างหอแสดงที่นี่ได้แหละค่ะ
ก็เรียกว่านะคะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าอาจารย์นัทเนี่ยคือท่านเป็นสถาปนิกมาก่อนนะถูกไหมท่านจบสถาปัตย์จุฬา
จบสถาปัตย์ค่ะยังไม่ความจริงแล้วจบสถาปัตย์เลยแต่ไม่เคยออกแบบอะไรเลยนอกจากบ้าน
อ๋อ
บ้านตัวเอง
ตัวเองค่ะบ้านตัวเองเท่านั้น
เออแต่สวยมากๆเลย
รวมไปถึงห้องที่คุณพ่อใช้สอนที่เป็นห้องสอนหลักนะครับก็เป็นห้องที่เขาเรียกว่าเงียบมากครับคือท้องร้องนิดหน่อยก็ได้ยินทั้งห้องนะครับ
ค่ะ ค่ะที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยเล่นดนตรีด้วยกันทั้งคู่
ใช่ค่ะก็เล่นเปียโนทั้งคู่บ้านเราถ้าใครถามก็
อืม
บ้านเราเป็นบ้านนักเปียโนคนอื่นก็
ค่ะ
<laughs> ทุกคนก็เล่นเปียโนกันหมดเลยตั้งแต่พ่อยันลูกนะคะพ่อก็เล่นทุกคนก็เล่นเหมือนกันหมดเลยเราก็เล่นเปียโนกันทุกคนแต่ว่าเราก็อาจจะมีเครื่องดนตรีอื่นบ้างนิดหน่อยความจริงลูกนั้นก็เคยเล่นไวโอลินนะคะความชอบส่วนตัวอย่างลูกจันทร์วชิพินารีก็เล่นพิณเล่นฮาร์ปก็มีบ้างเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมชีวิตของครอบครัวนักดนตรีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็เราเติบโตมาในเสียงดนตรีใช่ไหมลูกนัท
ใช่ เราเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่บางทีก็มีเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่มาแวะมาแวะไปแล้วก็ทุกคนก็นำดนตรีมาแบ่งปันกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านเราเนาะไม่ใช่ว่าเราเล่นอย่างเดียวนะคะทั้งเล่นทั้งฟังทั้งไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรามองว่าดนตรีมันอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สำหรับบ้านเราถ้าขาดดนตรีไปมันเหมือน เหมือน เหมือนหายใจไม่สะดวกอะค่ะขาดอะไรบางอย่างไป
แล้วมันจะแบบเหมือนกับอึดอัดใช่ไหม
อึดอัดใช่ค่ะอึดอัดแล้วถ้าเกิดถ้าเปรียบนะคะเหมือน เคยมีไปทำงานอยู่ช่วงมีเคยไปลองทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีเลยเนี่ยตอนสมัยแบบว่าอยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อะเราเหมือนต้นไม้แล้วเฉามากเลยรู้สึกว่าเออทำไมเราแบบมันเฉาเฉาไม่ใช่ว่าโปรเจกต์ไม่สนุกหรือไม่ดีนะคะแต่มันเหมือน
อืม
มันขาดอะไรบางอย่างเหมือนขาดน้ำถ้าเราเป็นต้นไม้เราก็ขาดน้ำเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะเป็นแบบนี้กันหมดเลย
ค่ะ มากกว่านั้นนี้เห็นที่ศาลาเนี่ยมีการจัดแสดงดนตรีเกือบจะทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามีจัดแสดงดนตรีเนี่ยตลอด 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่เราเป็นหอแสดงดนตรีเนี่ยนะคะเราไม่ได้จัดแค่ คอนเสิร์ตอย่างเดียวเรามีทั้งกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับดนตรีว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการแข่งขันบ้างหรือว่าบางทีที่เป็นงานอีเวนต์อื่นๆนะคะที่มีดนตรีเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะมาใช้ที่ศาลาสุทธสิริโสภากันเยอะแล้วก็ด้วยความที่เรามีเสียงที่ดีเนี่ย
ค่ะ
เอาจริงๆว่าใครเล่นดนตรีทุกคนก็อยากมาเล่นที่นี่อะค่ะนักร้องนี่ยิ่งชอบเลยค่ะเพราะว่าพอเสียงดีอย่างนี้ปุ๊บแบบมันคนร้องมันสนุกมากเลยมันทำให้รู้สึกว่าแบบอ๋อเสียงฉันเพราะมันก็ ดีอะสำหรับคนเล่นด้วยแล้วก็คนฟังก็จะยิ่งรู้สึกดีเพราะว่าพอคนเล่น happy แล้วคนฟังก็จะมีความสุขไปด้วยกันค่ะ
ค่ะอย่าว่าเลยค่ะขนาดพี่โยเนี่ยไปนะยังรู้สึกว่าหุยดิฉันอยากจะขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแบบเป็นนักร้องโอเปร่าเลยนะคะเพราะเสียงดีจริงๆนะคะคราวนี้ว่าพี่จะถามต่อถึงเรื่องราวแน่นอนเลยนะพวกเราอยู่ที่นี่เนี่ยนะพี่เห็นว่าการออกแบบเนี่ยนะมันเหมือนโรงละครด้วยนะคะโดยเฉพาะด้านในที่จะเป็นสองชั้นถูกไหมคะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยดูเท่มากเลยนะ
ก็ด้วยความที่มันเป็นสองชั้นตรงนั้นเนี่ยแน่นอนมันหนึ่งรับคนได้มากขึ้นแต่อย่างที่สองเนี่ยเสียงมันก็ดีด้วยค่ะความจริงแล้วทั้งสองจุดเลยเออมันแล้วแต่คนว่าเขาชอบตรงไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างทั้งหมดเหมือนกันหรือว่าชั้นบนเหมือนกันเนี่ยทุกคนก็ชอบหมดเลยแล้วเสียงแต่ละจุดเนี่ยข้อเด่นของศาลาสุทธสิริโสภาเนี่ยคือไม่ว่าจะนั่งจุดไหนอะค่ะเสียงมันดีเท่ากันหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะคุณจะนั่งแถวหน้าหรือนั่งแถวหลังยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะถ้ามาที่เราถ้าพูดถึงเรื่องเสียงแล้วดีทุกที่นั่งดีทุกจุดจริงๆค่ะ
อือฮึ และพี่โยถามหน่อยค่ะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะคนฟังเพลงคลาสสิกเยอะไหมคะ
คนฟังเพลงคลาสสิกไหมเยอะไหมก็รู้สึกว่า
มันก็กำลังเติบโตขึ้นนะครับมันก็มีมากขึ้น
เยอะ ใช่ค่ะ เติบโตขึ้นเยอะนะคะต้องขอบคุณบรรดานักดนตรีคลาสสิกหลายๆคนที่กลับมาค่ะแล้วก็ทุกคนช่วยกันเพราะทุกคนรู้ว่าแหมถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแล้วมีคนฟังอยู่แค่นี้มันก็คงอยู่แค่นี้แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้พอเราพยายามที่จะ นำดนตรีคลาสสิกออกมาให้คนอื่นได้รู้จักมากขึ้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใกล้ตัวมากขึ้น อายกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างใกล้ตัวมากที่สุดนะอย่าง Blackpink ใช่ไหมลุงนัทบอกอย่างเมื่อกี้อย่าง
ใช่
Blackpink เนี่ยเขาก็เอาเพลงคลาสสิกมาใช้
คืออย่างนี้ครับมีคือต้องบอกว่าเป็นดนตรีคลาสสิกเนี่ยในแง่หนึ่งแล้วเนี่ยมันเป็นเสาหลักของวัฒนธรรมตะวันตกที่อยู่มานาน
กัน
ค่ะ
นะครับคือเราสามารถจะดูตรงนี้ได้จากบริบทต่างๆในภาพยนตร์หลายๆเรื่อง นะครับอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่าง
อือฮึ
เรื่องนี้แล้วกันIron Man ภาคหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนยังจำได้นะครับฉากที่ตัวผู้ร้ายเนี่ยไปแงะไอตัว core arc reactor core มาจากตัวพระเอกตอนนั้นเนี่ย
อ๋อตรง ค่ะ
แล้วเขาพูดกับพระเอกประโยคนึงว่า this is your ninth symphony อันนี้มันคือซิมโฟนีเบอร์9ของคุณ
อืม ค่ะ
คือซิมโฟนีเบอร์9ตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรนะครับคือถ้าสมมุติว่าคนที่รู้เรื่องดนตรีคลาสสิกฟังปั๊บมันจะ get เลยว่าอันเนี้ยเขาพูดถึงผลงานที่เขาเรียกว่าเป็นสุดยอดผลงานของชีวิตของเบโธเฟนนะครับคือซิมโฟนีหมายเลข9คือเขามีการเปรียบเทียบกันอย่างนั้นนะครับหรืออย่าง
ค่ะ ค่ะ
Iron Man ภาค2เหมือนกันมาจากผู้ร้ายเหมือนกันนะครับผู้ร้ายบอกว่าไอเนี่ยจรวดอันนี้ของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเหมือนกับ
ค่ะ
Rachmaninoff Third อันนี้
อ่า
แคบเข้ามาหน่อยอันนี้คือนักเปียโนนะครับ Rachmaninoff Third เนี่ยมันคือเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข3ของ Rachmaninoff ที่เรียกว่าสุดยอดผลงานที่ท้าทายฝีมือ การเล่นของนักเปียโนมากๆนะครับ
ใช่
หรืออย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าในบริบทของปัจจุบันนะครับจริงๆแล้วมาตั้งแต่ยุค ปลาย 90 2000 นะครับดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องอยู่กับดนตรีคลาสสิก pure ๆบางทีเนี่ยศิลปินป๊อปเนี่ยเขาก็เอา
ค่ะ
element บางอย่างจากดนตรีคลาสสิกไปใส่ไว้ในผลงานเขาใช่ไหมครับ
อย่าง Blackpink อย่างเมื่อกี้ที่บอก
อย่างเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยคือ Blackpink ใช่ไหมครับเพลง Shut Down นะเรารู้เลยว่ามันคือ Paganini Violin Concerto เบอร์2นะครับหรือจะเป็น
ค่ะ
เพลง Feel the Rhythm ของ Red Velvet เนี่ยครับนี่ก็เหมือนกันเอาเพลง Air on G String ของ Bach เนี่ยมาประกอบเป็น background นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นแล้วก็พอเราเริ่ม explore ไปเนี่ยก็จะเห็นว่าความจริงแล้วมีคนไทยหลายคนที่ฟังเพลงดนตรีคลาสสิกอยู่แล้วแต่อาจจะไม่รู้บางคนรู้สึกว่าโหต้องปีนกระไดฟังแน่ๆเลยฟังยากมากเลยเอาจริงๆนะคะดนตรีเนี่ยถ้าชอบ ก็แค่นั้นนะคะ
ใครดูการ์ตูนญี่ปุ่นยุค 90 ก็
ชอบไม่ชอบจบ
มีหลายเรื่องนะครับ
สนุกไม่สนุก เพราะไม่เพราะ
ไม่แล้วที่ เนี่ยที่พี่เห็นแบบว่ามีการคืออย่างของน้องใช่ไหมคะแม้กระทั่งของอาจารย์นั้นล่าสุดเนี่ยมีลิเกด้วยเออ
ใช
มีลิ
่
ไปร่วมผสมโรงไปจัดแสดงงานถึงเชียงรายใช่ไหมคะที่แบบว่าไทยแลนด์เชียงรายแล้วก็ได้รับการตอบรับโอ้โหคนชมเป็นพันเลยอ่ะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าแบบอย่างเพลงที่คุณพ่อทำอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เอาเพลงลิเกมาทำเพราะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นแล้วก็สิ่งที่คนคือ
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยในไอเดียในการทำเพลงของคุณพ่อเนี่ยคือเราอยากจะเอาเพลงไทยเนี่ยไปเผยแพร่ด้วยในต่างประเทศเวลาคุณพ่อไปแสดงมันเริ่มต้นจากความคิดง่ายๆที่ว่าอยากเล่นเพลงไทยจังเลยเวลาไปแสดงแต่ไม่มีเพลงไทยสมัยนู้นคุณพ่อก็เลย
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงไปถามใครผมก็ไม่มีแล้วก็ มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกคุณพ่อว่าก็เขียนสิพ่อก็เลยโอ้จริงด้วยงั้นก็ ลองเขียนดูแล้วกันพอหลังจากนั้นก็พอลองเขียนก็เลยเขียนมาเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะก็เลยมีเพลงที่ตัวเองเล่นคือเขียนไว้ให้ตัวเองเล่นเวลาตัวเองไปแสดงซึ่งมันเป็นการส่งออกวัฒนธรรมได้อย่างง่ายดายแล้วก็คนเขาเข้าใจเพราะว่าถามว่าทำไมมันเหมาะมากเลยเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาเข้าใจได้ยังไงเพราะว่ามันในบริบทที่เป็นเปียโนเนี่ยเขารู้จักเปียโนไงคะเขารู้จักว่าเปียโนมันเป็นแบบนี้อ่ะแต่ว่าเปียโนเนี่ยอาจจะเล่นเสียงเอ๊ะเหมือนรู้จักนะแต่ว่ามีทำนองบางอย่างที่ฉันไม่รู้จักมันเหมือนกับเป็นอะไรที่เราเหมือนอาหารฟิวชั่นนะคะว่าแบบมันยังพอแบบอยู่ใน
ค่ะ
base ที่เราพอรู้จักอยู่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้คนที่เวลาจะรับรสอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็รับมันได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดบางทีถ้าเป็นไทยแบบโอ้โหโผล่ไปเป็น พงผีพาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ไม่ดีนะคะเพียงแต่ว่าบางทีแล้วในบางกรณีถ้าเกิดเขาไม่รู้จักเลยบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวก่อนขอเวลาตั้งตัวขอเวลาตั้งใจนิดนึงว่าต้องเป็นยังไงเหมือนกันกับคนไทยที่รู้สึกว่าหูเพลงคลาสสิกฟังยากจังเลยฉันไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็อาจจะคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมบอกเลยว่าสนุกมากแต่เดี๋ยวเราจะพักเบรกก่อนเพราะในช่วงถัดไปนะคะเราจะมาพูดคุยถึงเนี่ยแหละน้องทั้งสองคนนี่แหละเดี๋ยวเขาจะมาย่อยเรื่องดนตรีทั้งหลายจนทำเป็นรายการที่จะมาร่วมกันกับ Variety Art นี่แหละค่ะให้คุณผู้ชมนะคะและคุณผู้ฟังได้นะคะซึมซับถึงดนตรีเดียวนะคะเราไปเบรกกันก่อนค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
หลากหลายเรื่องราวแง่มุมชีวิตสู่อดีตถึงปัจจุบัน Focus Thailand ช่วงอัปเดตคนบันเทิงกับวินวีรชัย ทุกวันพฤหัสบดีบ่าย2ถึงบ่าย3โมงที่นี่ FM 97 Focus Thailand.
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าว โดยดีเจฟาสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะเรามาพูดคุยกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้ได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะคะว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องทั้งสองคนนี่แหละค่ะมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับ ดนตรีนะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะคะต้องบอกเลยว่าโอ้โหแค่ฟังแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเรานี่นะคะอยากจะฟังเรื่องราวของดนตรีจะทำยังไงให้ดนตรีนี่นะคะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะมีรายการที่บอกว่าดนตรีนี่แหละค่ะที่จะให้ทุกคนนะคะได้ฟังกันนะคะ ค่ะนะคะต้องบอกเลยนะคะว่า สนุกมากๆเลยและทุกๆเป็นทุกๆวันอังคารนะคะของที่เราจะได้ฟังน้องๆเหล่านี้นะคะวันอังคารสุดท้ายของเดือนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะเข้ามาในสายหรือยังคะ
ทำมาแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะ
ครับอยู่นี่แหละครับ
โอเคค่ะอ่ะน้องๆพูดถึงรายการที่เราจะมาร่วมกันสักหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็รายการของเรานะคะเราตั้งใจไว้เนาะว่าจะตั้งชื่อรายการง่ายๆเลยนะคะแล้วก็เป็นหัวข้อง่ายๆวันนี้ฟังอะไรนะคะ
เอออะไรอะ
ก็ คิดว่าทุกคนถามกันอะวันนี้ฟังอะไร นะถ้าเกิดว่าฟังอะไรเออจริงด้วยเรามาฟังอะไรกัน <laughs> ก็ ความจริงแล้วนะคะ วันนี้ฟังอะไรอันเนี้ยคิดว่าเป็นคำถามที่เราถามได้กับทุกคนแล้วก็ถามได้เราอยากให้
ค่ะ
รายการเนี้ยเป็นคำถามปลายเปิดเนาะอยากจะให้ผู้ฟังทุกคนเนี่ยมาค้นหากับเราว่านักดนตรีอ่ะคิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่านักดนตรีเขาฟังอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นเพลงอย่างถ้าพวกเราเล่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นดนตรีคลาสสิกใช่ไหมคะเรารู้จักคนเล่นคลาสสิกเยอะอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเขาต้องฟังเพลงคลาสสิกแน่ๆเลยอ่ะเขาจะต้องฟังเพลง
ค่ะ
อะไรที่หรือฟังไอเพลงโอเปร่าหรืออะไรแบบนี้ปรากฏว่าความจริงแล้วเขาอาจจะชอบเคป๊อปก็ได้เขาจะชอบแบล็คพิงก็ได้เขาจะชอบแบบว่า
ค่ะ
วงป๊อปอื่นๆก็ได้เราไม่รู้เลยนะคะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วถ้าเกิดเมื่อเรามาคุยกันเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจมากขึ้นเนาะ
อืม
ให้ฟังด้วยกันว่าดนตรีอย่างที่พยายามบอกพี่โยเมื่อกี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยดนตรีสำหรับเราเนี่ยมันง่ายๆมากเลยคือเพราะไม่เพราะชอบไม่ชอบมันเอาจริงๆมันก็มีอยู่แค่นี้ค่ะศิลปะก็เหมือนกันนะคิดว่าศิลปะก็คล้ายๆกันว่าชอบไม่ชอบสวยไม่สวยหรือว่า
ค่ะ ใช่ ใช
มันโดน่ไม่โดนนะโดนใจไม่โดนใจอ่ะมันแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าใช่
ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงตรงนี้แล้วเราก็อยากจะ ชวนทุกคนเนี่ยไปค้นหาพร้อมๆกับเราว่าถ้าเกิดว่า เราได้ฟังดนตรีพร้อมๆกันเนี่ย กับ หลายๆแบบเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างเพราะเราคิดว่านักดนตรีหลายคนนะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทุกคนฟังแน่นอนว่าเพลงที่เขาฟังเป็นอะไรบ้างและเราจะบ่า
ช่วย กระซิบมาหน่อยได้ไหมอาจารย์นัทยินตราลักษณ์เนี่ยฟังอะไร <laughs> ทุกคนต้องคิดว่าเอออาจารย์นัทนี่ต้องแบบโอ้โหฟังต้อง classical อาจารย์ฟังอะไรอ่ะ
จริงๆไม่เสมอไปนะครับเอาเป็นว่าคุณพ่อเป็นคนที่ เขาเปิดกว้างนะ พ่อเป็นคนเปิดกว้างจริงเพราะอย่างผมขึ้นรถสมมติผมพูดแค่ดนตรีที่เปิดในรถนะครับ
อ่า ค่ะ
ถ้าขับรถไปด้วยกันเนี่ย คือผมจะเปิด
อือหือ
J-pop มั่งจะเปิด K-pop มั่งจริงๆเขาก็ไม่ว่านะถ้าผมจะเปิดตอนเด็กๆยังจำได้ว่าครั้งแรกที่ฟัง
ค่ะ
J-Rock สมัยยุค 90 นะครับตอนผมอยู่ประถมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็ยังฟังในรถพ่อเขาไม่ว่าอะไร นะครับแล้วก็จริงๆแล้วคุณพ่อก็มีเพลง
อือหือ
ป๊อปยุค 60 นะครับยุค Beatles ยุคประมาณนั้นนะครับมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเป็นประจำเลยว่าโอ้ยสมัยนั้นนะคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้โอ้ยเช่น
ค่ะ
มีเพลงหนึ่งนะครับพูดแล้วเหมือนกับปลุกความจำแกเปิด คือเพลง I Wanna Hold Your Hand ของ The Beatles
ค่ะ
โอ้ The Beatles เนี่ยพ่อชอบมากนะความจริงแล้วอะค่ะโอ้โห
พูดปั๊บมาเลย Yesterday ใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็ชอบนะคะแล้วก็ความจริงแต่เราไม่บอกหมดอ่ะไม่ได้เดี๋ยวทุกคนต้องรอฟังนะ
แบบ ใช่
มาต้องรอดูรอฟังกัน นะคะ
ใช่ใช่
ทุกวันอังคารสุดท้ายของเดือนนะคะ ก็จะมีน้องทั้งสองคนนี้แหละทำหน้าที่ในการดำเนินรายการนะคะ ได้ฟังกับเนี่ยเรื่องราวชอบมากเลยชื่อวันนี้ฟังอะไร เพราะบางทีก็นึกไม่ค่อยออกว่าจะฟังอะไร คราวนี้พอวันเราได้ฟังน้องๆ คราวนี้เราจะได้รู้ว่าเราจะฟังอะไร
ใช่ค่ะเราคิดว่าอันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับหลายๆคนที่จะเริ่มต้นอยากลองฟังอะไรใหม่ๆอะค่ะเหมือนกับบางทีแล้วฉันฟังอย่างเดิมมาตลอดแล้วถ้าอยากฟังเพลงใหม่ๆเนี่ยไม่รู้จะไปเริ่มต้นตรงไหนก็มาลองฟังดูแล้วกันเผื่อเราจะมีไอเดียมากขึ้นไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าก็จะมีหลากหลายเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้มีแค่ในส่วนของคนที่เล่นดนตรีคลาสสิกนะคะ มีหลายเลยหลาก
มีหลากหลายค่ะจะมีทั้งดนตรีคลาสสิกแจ๊สแล้วก็ไทยด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ทุกคนฟังด้วยกันเราจะได้เปิดกว้างพอเราอยากมองเห็นว่าโลกดนตรีเนี่ยมันเชื่อมกันหมดนะความจริงมันก็เป็นโลกใบเดียวกันนั่นแหละไม่จำเป็นต้องแยกกันว่าถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่ฟังอย่างงู้นฉันไม่ฟังอย่างนี้แต่ถ้าเราฟังด้วยกันและกันเนี่ยมันจะสนุกมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นี่เตรียมความพร้อมกันขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
ก็เราก็เริ่มมีแบบว่าแขกประจำรายการของเราที่เราแบบว่าไปเชิญมานะคะก็มีบ้างแต่เรายังอุบไว้เรายังไม่อยากประกาศบอกโฮสนะคะทุกคนนะคะ
เวลาจะทำความออกมาบอกใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไม่ยอมบอกตอนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะเราอยากให้เซอร์ไพรส์นะคะแต่ว่าตอนแรกบอกได้ค่ะตอนแรกก็เนี่ยไม่เอาไม่ไกลก่อนฮะตอนแรกเริ่มจากคุณพ่อก่อนเลยค่ะเพราะคิดว่าหลายๆคนจะมีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์หลายๆคนมากๆเลยเราก็เลยอยากจะเป็นตอนแรกเนี่ยเป็นตอนของอาจารย์นัทก่อนแต่ตอนต่อๆไปเนี่ยเราจะยังไม่บอกนะคะอุบเอาไว้ก่อนนะคะทุกคน
แล้วคราวนี้เราจะมีโอกาสได้ฟังเสียงของคนข้างๆตัวอาจารย์ณัฐ ยนตรลักษณ์หรือเปล่าคะ
เสียงของคุณแม่เหรอคะ
ใช่
ก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ขอต้องขออุบไว้เช่นกันค่ะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับหลายคนค่ะไม่แน่นะหรือว่าปีหรือเปล่าต้องรอติดตามชมค่ะจะได้ทราบกัน
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ณัฐ ยนตรลักษณ์ด้วยนะคะ ว่าท่านรู้สึกว่าท่านจะได้เครื่องราชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานได้เครื่องอิสริยาภรณ์จ
ครับ
ค่ะ
โปแลนด์
ากโปแลนด์ค่ะจากประเทศโปแลนด์จากกระทรว
กระทรวงการต่างประเทศ
งต่างประเทศนะคะซึ่ง
ค่ะ
ความจริงเป็นอันที่สองที่ได้เพราะว่าอันแรกที่ได้เนี่ยได้ไปเนี่ยตอนนั้นเป็นจากกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งอันนั้นก็
กระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
คือเพราะเราในฐานะนักดนตรีด้วยแล้วก็ ในการที่เราเผยแพร่วัฒนธรรมของเขาที่นี่แล้วในขณะเดียวกันของเราที่โปแลนด์ด้วยแต่ว่าอย่างคราวนี้เนี่ยเป็นการจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็เกี่ยวเนื่องกับการที่เราใช้วัฒนธรรมเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์
นี่เป็นปีสำคัญของท่านอาจารย์ณัฐด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำอะไร
ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 50 ปีของการทำงานของอาจารย์ณัฐ ยนตรารักษ์นะคะซึ่งเราก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะวันที่ 16 สิงหาคมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็อย่ารอกดบัตรได้เลยนะคะต้องรีบกดนะคะแล้วก็ <laughs> อย่าลืมรอกดบัตรกันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกครั้งแน่นอนเพราะว่าเราอย่างที่บอกเป็นครบรอบ 50 ปีของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยจะไม่ได้มีเฉพาะเพลงคลาสสิกที่คุณพ่อเขียนแต่เป็นตั้งแต่เพลงป๊อป อย่างที่ฟังเมื่อกี้จนไปถึงเพลงจนไปถึงเพลงประพันธ์ล่าสุดที่มีลิเกด้วยอย่างที่ได้บอกไปนะคะเพลงบวชน้อยหลง
อ่า จะบอกว่าลิเกเพราะมาก และจะบอกนี่พอดีว่าน้องนี่ลูกนัดเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตไป
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แล้วลูกล่ะคะ
อันนะ เมื่อกี้ว่าไงนะครับ
บอกว่าลูกนัดเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตไปถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วลูกจันทร์ล่ะคะ
เนี่ยค่ะกำลังจะไปต่อกำลังจะมีนะคะเพราะไม่ต้องรอถึงวันที่16สิงหาก็ได้นะคะวันที่ 12 พฤษภานะคะมาดูเลยนะคะเป็นสองพ่อลูกนะคะเป็นอาจารย์รัตน์ยันตรารักษ์และก็พิณรียันตรารักษ์นะคะในการที่จะเล่นเพลงของโมซาร์ทค่ะอันนี้เป็นคลาสสิกหน่อยแต่เราคิดว่าเป็นโปรแกรมที่น่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่โดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวหรือคนที่รู้สึกว่าเพลงคลาสสิกเนี่ยฟังยากหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามาอันนี้รับรองว่าฟังง่ายทุกคนเข้าถึงได้ทุกคนเริ่มต้นด้วยจากเพลง
ลูกจันทร์กำลังจะมีครับสองอาทิตย์ 12พฤษภามาดูลูกจันทร์ ครับ
Twinkle Twinkle Little Star ที่เรารู้จักกันจะมาเล่นในแบบโมซาร์ท
ค่ะถูกแค่ฟังนี้แค่พูดแค่นี้ก็อยากที่จะฟังแล้วอะนะคะคำนี้ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อไปได้ที่ไหนคะ
ต้องมา ถ้าสนใจสำหรับคอนเสิร์ตในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่ศาลาสุทธสิริโสภานะคะทาง Facebook ก็ได้หรือว่าทาง Instagram ก็ได้นะคะหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะขอแจกเบอร์ตรงนี้ได้ไหมคะพี่
ได้เลยค่ะจากเบอร์ค่ะ
โทรนะคะเบอร์ 0633584005 ค่ะ
ค่ะนะคะ
ทีนะคะ 0633584005 ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่านะคะอยากจะให้ทุกคนได้สนับสนุนนะคะดนตรีดีๆนักดนตรีนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกนะคะว่าในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าบอกว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของดนตรีเนี่ยนอกจากจะช่วยนะคะในเรื่องที่จะทำให้บำบัดนะคะจิตใจของเราแล้วก็ยังจะทำให้เราเนี่ย อบอุ่นมากขึ้นและที่ศาลาสุทธสิริโสภาเนี่ยที่เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความรัก เพราะศาลาแห่งนี้สร้างด้วยความรักถูกไหมคะ บอกว่าที่นี่เนี่ยด้านบนที่เห็นไม้สักใหญ่ๆเนี่ย ใครให้มานี่ <laughs> บอกเลย
เนี่ยอันนี้จากเจ้าดวงเดือนนะเชียงใหม่นะคะก็มาจากเจ้ายายของเรานั่นเองค่ะเพราะนั้นเจ้ายายก็เป็นคนคือบ้าน
นะ
ศาลาสุทธสิริโสภาเนี่ยเป็นหอแสดงแห่งพระพรสำหรับเราดีกว่าตั้งชื่อเนี่ยศาลาสุทธสิริโสภาเนี่ยตามพระนามของพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาพระวรวงศ์
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา
ค่ะซึ่ง ท่านเป็นผู้อุปถัมภ์ของคุณพ่อนะคะซึ่งเราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหอทั้งหมดเนี่ยก็
ค่ะ
เราทำเนี่ยเพื่อระลึกถึงพระคุณของที่ท่านที่ได้ช่วยให้ครอบครัวเรามีชีวิตนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยแต่ละห้องเราก็ยังมีชื่ออย่างห้องเลี้ยงของเราเนี่ยคือห้องเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่
ค่ะ
เจ้ายายได้ให้ไม้มาช่วยกันมาแล้วก็ยังมีห้องที่เป็นห้องของครูพันธิพาซึ่งเป็นคนที่ให้ความรู้ของคุณพ่อเป็นครูสอนเปียโนคนแรกเพราะฉะนั้นในแต่ละห้องของเราเนี่ยมันมีชื่อเป็นผู้มีพระคุณของเราหลายๆท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่อย่างที่พี่โยบอกมันเต็มไปด้วยความรักมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำด้วยความขอบพระคุณเป็นความรู้สึกขอบพระคุณดีกว่า
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยไปฟังดนตรีดีๆที่นั่นนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะมาฟังน้องๆเขาจัดรายการนะคะในวันอังคารสุดท้ายของเดือนนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มนะคะจะมาฟังเรื่องราวดนตรีดีๆแต่นี่น้องๆรู้ไหมในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพุธเนี่ยนะคะดุดเด็ดเผ็ดมันมาก เพราะมันจะคือวันของวาไรตี้บันเทิงบันเทิง เราจะมีคนบันเทิงนะคะมาพูดถึงเรื่องบันเทิงอย่างป้าเดฟรีแมนคนนี้แซ่บมากนะคะแล้วก็จะมีคุณบอย PR
อ่า
อืม
บอย PR รู้จักใช่ไหมคือคนนี้เขาดังในวงการ PR มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาพูดเรื่องราวแบบ insight วงการบันเทิงรวมถึงนี่เลยค่ะสนใจใครยุค 90 นี่นะหรือคนที่ชอบยุค 90 ต้องฟังว่าอะไรอะไรตอนนี้ก็ยุค 90 นะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใครๆก็อะไร
ใช่
ยุค 90 เรามาฟังในวันพรุ่งนี้ว่า 90 เนี่ยเขานับกันตอนอายุเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยพี่นี่แบบ
อืม
90 ไม่ทันนะคุณแม่เล่าให้ฟัง <laughs> ค่ะถ้ายังไงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะและขอขอบคุณน้องทั้งสองด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามเราได้นะคะทาง
ขอบคุณ
FM 97 นะคะพรุ่งนี้นะคะรายการ Variety Art นะคะตอน 1 ทุ่ม 30 นาทีค่ะกับเรื่องราวของ
วัยรุ่นยุค 90 ต้องฟังใช่ไหมครับ
ใช่โอ้ยไม่ต้อง 90 ก็ฟังได้ <laughs> นะคะพบกับเราได้นะคะทาง
ครับ
FM 97.0 MHz ค่ะพรุ่งนี้นะคะทุ่มครึ่งห้ามพลาดค่ะกับรายการ Variety Art ค่ะวันนี้นะคะเราทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
ทราบแล้วเปลี่ยน เสี่ยงเศรษฐกิจ วิเคราะห์สุดๆ ฟังสดๆ